สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้มาที่หนองเลิงครับพี่น้อง พาพี่น้องมาสอนบักหอยครับ อยากได้บักหอยไปก้อยครับพี่น้องว่าสิมาสอนบักหอยครับนี่อุปกรณ์เฮาครับ ขาแยงเขียวครับถังครับ ไม้ก็สิเป็นป่าผักบอดนี่แหละครับ ลองสอนเบิ่งครับพี่น้องว่าสิได้บักหอยบ่ครับ จุดประสงค์เฮาคือมาเอาหอยเชอรี่ไปก้อยครับ สอนผู้เดียวครับพี่น้อง จักสิสอนแบบใดครับมาผู้เดียวครับ เอาครับพี่น้อง ลงสอนลองเบิ่งครับหาได้หอยไปก้อยครับ ตัวน้อยแท้ อะไรปลาไหล หอยครับพี่น้อง หอยเชอรี่ หาหอยไปก้อยครับพี่น้อง อุ๊ย ปลาไหลน้อย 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 ครับพี่น้อง ส่อน 2 บาทครับ บักหอยเกือบเต็มถัง กับปลาหมัดครับพี่น้อง อันนี้สิเอาไปหมกพะนะ ปลาหมัด เอาขอส่อนอีกก่อนครับพี่น้อง อันนี้ส่อนสองเทื่อครับ ได้พอก้อยแล้วครับ บักหอยหลายแฮง เอาขอเก็บก่อนครับ ครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยครับ ส่อน 3 บาทครับพี่น้อง นี่แหละครับ ได้บักหอยมาถังหนึ่ง หอยเชอรี่ล้วนๆครับ พอได้ก้อยครับพี่น้องครับ หอยถังหนึ่งครับ ส่อนสามเทื่อครับ หมานอยู่ครับ เอาไปก้อยครับพี่น้อง บัดนี้ เบิ่งบรรยากาศหนองเลิงตอนช่วงบ่ายครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ฮ้อนจักหน่อยครับ เอาครับ หาอยู่หากินแนวใด เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใดกะให้ติดตามบ่าวอีสานบ้านเลิงแหน่เด้อครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานบ้านเลิงขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ